ไก่ที่ไหนวะ รำคาญ เงียบไปเลยเราอะ ยังจะเถียงอีก มองอะไร เดี๋ยวก็พาไปแนะนำให้รู้จักกับหม้อทอดและน้ำมันหรอก แล้วไอ้ไก่บ้านคุณเนี่ยเลี้ยงเสียข้าวสุกมากเลยปกติมันต้องขันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าป่ะมาขันอะไรตอนนี้
ก่อนมันก็ขันเวลานั้นแหละ แต่ผมมาสอนให้มันรู้จักชีวิตแบบ slow life ไง มันจะได้ไม่เครียด
Slow life สิ เสียไก่หมดเลยเห็นไหมเนี่ยสอนอะไร มองอะไร ไม่ต้องมาจ้องหน้าเลยนะ ไก่ปริมณฑลอย่างแก กล้าดียังไงมองหน้า CEO อย่างฉัน
เฮ้ยเฮ้ยคุณอะ
เงียบ กินเยอะๆนะ ส่วนแกพะแนง กินเยอะเกินไปแล้วนะ ตัวแกจะใหญ่กว่าเทริยากิแล้วนะ ยังจะเถียงอีก ก็เห็นอยู่ว่าตัวมันใหญ่กว่าแล้วเนี่ย เอา โอ้ยนี่เขาขันอยู่นั่นแหละ เออรู้แล้วรู้แล้วไปแล้ว
ขยับเข้ามาใกล้เข้ามาใช่ทุกวัน